ฝืนใจให้ล้มลงนอนต่อ แต่มันข่มตาไม่ไหว ใจยังสั่น
เพิ่งเปิดตัวเป็นเพลงใหม่นะคะลำดับที่ สาม ของ POWER PAT เมื่อไม่นานนี้ค่ะแต่ว่าอายุจริงๆของเพลงนี้เนี่ยศูนย์สองจุดสองสอง
ไม่คิดจะได้เจอเธอ
นาฬิกาเกิน สี่ ปีมาแล้วค่ะ เพราะว่าแพทวรยศบุญทองนุ่มเจ้าของเพลง แต่งตั้งแต่วันรุ่งขึ้นหลังจากที่สะดุ้งตื่นจากฝันในห้องขัง แล้วมองนาฬิกาเป็นที่มาของชื่อเพลงนะคะ จากสิ่งที่ค้างใจค่ะได้มาเขียนทำนองเนื้อร้องออกมาแล้วก็เรียบเรียงเป็นดนตรี full band เลยค่ะตามที่เห็นว่าเป็นเพลงที่มีกระแสมาจากการไปออกรายการต่างๆ หรือว่าไลฟ์คอนเสิร์ตที่ไปเล่น แฟนๆนี่ร้องตามกันได้นะคะ ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยวงยังไม่ปล่อยซิงเกิลออกมา ก็เลยยกให้เป็นเพลงที่มีความหมายค่ะนำไปเล่นสดในวันที่วงจัดคอนเสิร์ต live streaming ขอบคุณแฟนเพลง ตรงกับวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ หรือเป็นวันครบรอบอิสรภาพ หนึ่ง ปีเต็มที่แพทได้รับมาค่ะ แม้ว่าจะเป็นปีที่เสียโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตไปนับไม่ถ้วนเลยนะคะ แต่ว่าได้ทำงานเบื้องหลังกันจุใจค่ะ ทั้งงานของวงแล้วก็รายการแนวไลฟ์สไตล์ของแพทค่ะ
ปัญหา เวลาที่เธอมี
ตัดต่อเองเริ่มเรียนรู้โปรกงโปรแกรมทำกันเองทุกอย่าง ตัดต่อเองลงเองดำเนินรายการเองคิดคอนเทนต์เอง นะครับ ก็ถือว่าได้ฝึกฝนไปเราก็ยังแบบไม่ได้เก่งอะนะฮะแต่เราก็อยากจะลองฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแฟนๆเขาก็โอเคนะ จริงๆเขาก็ไม่ได้แบบว่า คาดหวังว่าเฮ้ยพี่ๆจะต้องแบบเก่งเลยทีเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับ มีความเติบโตไปพร้อมกับเราดูการเติบโตของเราไปเรื่อยอันเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของวง POWER PAT เพราะวงแม้จะแบบเป็นวงมานานแล้วก็จริงแต่เพิ่งกลับมารวมตัวกัน ผมเองก็อยู่อีกโลกหนึ่งมาตั้ง สิบเจ็ดสิบแปด ปี เหมือนออกมาโลกใหม่เรื่องเทคโนโลยีอะไรก็ยังแบบยังไม่ค่อยชำนาญ
ก็มันก็เสียดายเนาะเพราะว่าคิวคอนเสิร์ตตอนนั้นอ่ะโหแน่นมากแบบเยอะเยอะเลยประสบความสำเร็จมาก book ยาวไปหลายเดือนมากแล้วเล่นทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเอาเวลาที่เราเสียไปเนี่ยที่คอนเสิร์ตที่เราไม่ได้ไปเล่นยาวๆเนี่ยเราเอามาทำเพลง ที่ผ่านมาเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งปี POWER PAT ได้ทำเพลงเยอะมาก เพลงซิงเกิลเนี่ย ได้ทำประมาณเกือบ เจ็ดแปดเพลงนะ
จากที่เคยหวังค่ะว่าจะได้เดินตามตารางทัวร์คอนเสิร์ตที่แน่นมากๆนะคะ แบบเดิม ตอนนี้วง POWER PAT ถอดใจไปแล้วค่ะ ไม่หวังแล้วล่ะค่ะ เล็งไปที่ลู่ทาง live streaming มากกว่า หรือว่าเป็นการทำคอนเสิร์ตกลุ่มปิดกับแฟนตัวยงนะคะ ก็เป็นทางเลือกของวงอีกแนวนึงค่ะ เพราะว่ายังทุ่มเวลาส่วนใหญ่ไปกับเพลงใหม่ คิดทำกิจกรรมกับแฟนคลับเดิม แล้วก็เพิ่มฐานแฟนคลับใหม่ค่ะ
ให้การเล่าเรื่องมันชัดขึ้น